จูถิงถึงกับยกนิ้วให้ผู้เล่นไทย หลังทำแบบนี้ให้ ไทยแพ้จีน 0-3 เซต ต้านไม่ไหว แม้ได้เพียวอัชราพรมาช่วย ผู้ทำคะแนนสูงสุดของไทย สุดยอดมาก สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะคะ เรียกได้ว่าวันนี้นะคะ ก็เรียกว่าเป็นบิ๊กแมตช์เลยทีเดียวค่ะสำหรับการเจอกันของทีมสาวไทย เจอกับทีมชาติจีนนะคะ แต่เราค่ะก็ต้านไม่ไหวแพ้จีนไป 0-3 เซตด้วยคะแนน 23-25 17-25 และ 18-25 แม้ในวันนี้นะคะจะได้เพียวอัชราพรลงมาช่วยค่ะ เราก็ไม่สามารถต้านความแข็งแกร่งของจีนได้ โดยจีนนะคะชนะ 3 เซตรวดในวันนี้ จีนเก็บ 3 คะแนน รวม 15 คะแนนจากชนะ 5 แพ้ 2 ขยับขึ้นไปอยู่อันดับ 5 ของตาราง และได้คะแนนสะสมอันดับโลกเพิ่ม 4.02 รวมเป็น 336.87 คะแนน ยังอยู่อันดับ 6 ของโลกเช่นเดิม ส่วนสาวไทยนะคะ คะแนนสะสมลดลงเหลือ 211.41 คะแนน หล่นไปอยู่อันดับ 13 เหมือนเดิม นัดนี้นะคะต้องบอกเลยว่าในเซตแรกค่ะ ค่อนข้างที่จะสูสีนะคะ คือทั้ง 2 ทีมค่ะ เริ่มเกมบุกใส่กัน คะแนนไม่ห่างกันมาก จากนั้นนะคะ ทางฝั่งจีนค่ะ ก็ได้ตบทำคะแนนให้จีนหนีห่างไป 15-12 แต่สาวไทยได้โต้กลับเร็ว มีพิมพิชยาและชัชชุออน และบอลเร็วจากเตยนะคะ ช่วยไล่มาตีเสมอ 19-19 และขึ้นนำ 20-19 ก่อนที่บอลเร็วค่ะ จากทางทีมจีนนะคะ มาตีเสมอทีมไทยเป็น 20 ค่ะ แล้วก็ขึ้นนำเป็น 23-21 ก่อนที่จีนนะคะ จะตบ 2 คะแนนติดเอาชนะไทยไป 25-23 นำไปก่อน 1-0 เซตค่ะ เซตที่ 2 อัชราพรคงยศนะคะ ซึ่งลงไปช่วยทีมแบบเต็มเซตเลยนะคะ โดยได้ลงเป็น 6 คนแรก และช่วยไทยไล่จีนมาติดๆ 5-6 ก่อนที่จะตีเสมอได้ 12-12 และ 15-15 จากนั้นค่ะ เป็นฝ่ายจีนนะคะ ที่รุกหนักทั้งตบและบล็อกไทยได้เพิ่มอีก 2 คะแนน ในเซตนี้จากชัชชุออนตบ 1 คะแนน และจีนนะคะเสิร์ฟออกก่อนที่จะเป็นฝั่งจีนที่จะถล่มไทยไปในเซตนี้ 25-17 นำห่างออกไปอีกค่ะเป็น 2-0 เซต เซตที่ 3 นะคะ ไทยมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นลงไปเพื่อปรับเกมบุก แต่ยังทำอะไรไม่ได้มากนัก เป็นฝ่ายจีนที่ยังคงครองเกมดีกว่าทั้งตบและบล็อกขึ้นนำเป็น 15-9 แต่ไทยช่วยกันเล่นก็ไล่ตามมา 14-17 ในช่วงปลายเซต จีนยังบุกหนักนะคะ ได้จีนนะคะ ตบบล็อกของไทยไปกระจายและได้บอลเร็วนะคะ จากจีนอีกค่ะ ช่วยกันทำคะแนนหนีห่างไทยไป 23-18 ก่อนเอาชนะไทยไป 25-18 ปิดเซตในเซตนี้ไป ชนะ 3-0 เซตค่ะสำหรับผู้ทำแต้มสูงสุดให้ทีมไทยนะคะ ก็คือบีมพิพิชยากกรำค่ะ วันนี้ต้องยกนิ้วให้เลยนะคะทำไป 14 คะแนนให้ไทย ชาชุออน 7 ทัดดาวและอัชราพรทำ 6 คะแนนค่ะ และยังมีอีกหนึ่งจังหวะนะคะ ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะ นั่นก็คือในช่วงเซตแรกนะคะ ที่มีการทัดบอลของไทยค่ะ แต่ว่าเหมือนทางผู้ตัดสินนะคะ ให้คะแนนเป็นของทีมไทย โดยทางจีนเองนะคะ จูถิงค่ะ ก็ได้ขอดู challenge ว่ามีการทัดของไทยนะ ก่อนที่ไทยค่ะจะยกมือยอมรับเองนะคะ ว่าเป็นฝ่ายทัด จากนั้นนะคะ กรรมการก็ได้ให้ green card ใบเขียวค่ะ เป็นใบที่ 3 แล้วนะคะ ซึ่งกรรมการ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่ากรรมการให้เป็นใบที่ 3 ซึ่ง เหมือนจะเป็นไทยนะคะ ที่ตอนนี้มี green card สะสมมากที่สุดนะคะ ในบรรดาทีมที่ร่วมแข่ง VNL แล้วก็ช็อตนี้ล่ะค่ะที่จูถิงนะคะ ถึงกับยกนิ้วให้ทัดดาว ผู้ที่ยอมรับตนเองนะคะ ว่าเป็นคนทัชบอลนั่นเองค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวค่ะ สำหรับในวันพรุ่งนี้นะคะ จะเป็นนัดสุดท้ายของสัปดาห์ที่ 2 ในสนามที่ 2 นะคะ ที่ไทยจะเจอกับบราซิลในเวลา 15 นาฬิกานะคะ อย่าลืมร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจ และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ